สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นไก่หน่อยกะสีพากันเข้ามาหาหน่อไม้อยู่สวนปูไปต้มกินค่ะ หลังจากที่เพ่นไปงานวันแม่มานะจ้าไปเฮ็ดกิจกรรมกับลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเพ่นกาสิ มาหาหน่อไม้ไปต้มกินกับแก้วนะจ้า โอ้ย นอนนี่อยู่ใน เอามีดเสียบเอาลวด นี่จ้ะหนองามงามจ้ะนี่ หนอนี่ก็ในๆอยู่เลย
เก่งครับผม
จ้ะ มีหนอหนึ่งค่ะหนออยู่ในมีแต่หนอ น้ำท่วมเมื่ออรด หนอนี่ก็อยู่ในพุ่นเด้ มันต้องเอาอันนี้เสียมข่อยเอามือข่อยเอาเสียมมาถนัดพุ่นหนอหนึ่งก็อยู่ในเขาต้องมันต้องหมุนไปเอา เดี๋ยวเด้อ
จับยากๆมันเห็นเนี่ย มันเสียบเอาตัวพุ่น
อันนี้
เสียบเอานั่นเสียบเอา
พูนอยู่ไกลค่ะ
ให้เอาเสียม
ต้องเอาเสียมแม่เนาะพุ่นหนอหนึ่ง หนอหนึ่งอยู่ในเฮ้ย
เสียบทางไปยับขึ้นถึงอีกเลยจ้ะ
โอ้มันอยู่ในแห้งแท้นะนี่
เสียบมันเทิงอ่ะนะ มันก็ล้นพุ่นตัวเนาะ
พุ่นไปแล้วข้างเข้าข้างในเหรอ
เสียบกลางเอาเสียมเสียบ เสียบข้างมันเลย
เดี๋ยว
เอาของเก่านั่นละเออน่ะ เสียบลง
ได้บ่
เสียบตัวมันไหม
เดี๋ยวได้แล้วขาดแล้ว
นั่นละ
ได้แล้วจะเอาไปท่านได้ เดี๋ยว
ไงนี่อ่ะ
โอ้เธอจะเอาได้ อ่ะ นี่สองหนอ สับไปเลยติ ห้อยเขาเจ้ามาหักเอาเมิดเนาะ อันนี้
ของอยู่ของกินเนาะ
เขาเจ้าพ้อกับเขาเจ้าหักเอา
เจ้าก็เอาไปกิน
มาบ่ทัน หน่องามๆ ตัวนี้เนี่ยเบิ่งเนี่ย
เห็นบ่
เออ คิดว่าเบิ่งนี่ห้อยเขาเจ้าเอา เบิ่งเพ้นใส่เบิ่ง อันนี้ เบิ่ง
เขาเจ้าหัก
เขาเจ้าหักเอา
หักเอาเลย บ่ได้สับ
เขาเจ้ามาเอาก่อน อันนี้แหนง อันนี้แหนงน้อย แหนงน้อยมัน แหนงน้อยเกิดหลายหลาย เจ้าแหนงน้อยไปนำบ่ อุ้ย เบิ่ง ตกใจหมด เบิ่ง หน่อนี่ก็งาม
มันอยู่ใน
สับให้มันได้หน่อนำนี่ล่ะ โอ้ย ห้อยแหนงหน่อไม้บาดอัน หน้าแสบจี๊ดๆ อยู่ แหนงหน่อไม้บาดเมื่อกี้นี่น้อย มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้เด้อจ้า หาหน่อไม้ไปต้มจ้า อยู่นำสวนนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็หาหน่อไม้ไปต้ม หน่อไม้เสียงไพกับหน่อไม้อัน กิมซุ่งบ่จ้ะ เอิ้นหน่อไม้กิมซุ่งเด้อ จักเอิ้นหน่อไม้หยังดอกจ้า อ่ะ บ่ ทาสับหน่อไม้แหม <laughs> ไหนวะ
อ้าว
มันคัด มาจากงานวันแม่ของอันนั้นลูกชายแล้วก็เลยพากันมาหาหน่อไม้ไปต้มจ้า อยากกินต้มแจ่วเนาะ ได้บ่
เฮ้ย
งัดให้แห้ง หน่อไม้ก็ใหญ่นำบ่ทัน มีคนมาเอาก่อนหน่อยๆ
ถ้าเขาเจ้าหักเอาเลย บ่ได้
เขาเจ้าหักเอาเลย
หักเปล่าๆ ท่าน
อันนี้มันเป็นอัน สวนปู่จ้า นี่มีคนมาเอาก่อน จักผู้ใดดอก บ่ฮู้คือกันค่ะ เฮามาบ่ทันเพิ่น เฮาก็ปลูก เพิ่นปลูกไว้นำข้างห้วยเนาะ อันนี้เฮามาเอา บ่ได้ออกมาเอาโดนแล้วจ้า มีแต่คนมาเอาเนาะ เออ เอาก็ให้เพิ่นเอาไปโลด ของเพิ่นอยากกินเนาะ เพิ่นก็จะเอาไปกินละว่าเนาะจ้า นี่ค่ะ เฮาได้ อันนี้หน่อไม้เสียงไพ เฮาก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวย่างไปหาหน่อข้างหน้าอีกเบิ่ง ไปหน่อย ตัวนี้ห้อยเขาหักเอาแล้วเนาะ อันนี้มันอยู่ในโพด เขาเจ้าเอาบ่ได้
แต่เจ้าของยังสิเอายากนี่ เพราะมันหักฟ้าว
หน่อนี่ยาวอยู่ ได้หน่อไม้ไปต้มแจ่วแล้วจ้าหนึ่งหน่อสองสามสี่สี่หน่อค่ะ เป็นของปู่ค่ะบ่ทันคนค่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้อยู่กับไฮ่กับนาเนาะผู้ใดมาเห็นเขาเจ้าก็เอาไปหมดเนาะจ้าอันนี้เพิ่นมาบ่ทันเขาเจ้าก็เอาไปหมดค่ะก็ได้แค่นี้แหละจ้าอ่ะพ่อได้ไปต้มแจ่วเนาะจ้า มาฮอดข้างทางเห็นแม่จงเพิ่นขายบักแตงจ้าเพิ่นก็เลยสิแวะซื้อ อันนี้โลละ10 บาทเด้อจ้าบักแตงไทย อันนี้สุกหมดแล้วติแม่
มันบ่สุกเบิดดอก มันแกนอยู่
มันแก่นอยู่อันใดพอกินซะนะ เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวนี้แม่มาเรียกให้ในเปียงเรียกจังได
เรียกเอามาคับเบิ่งมันหมด
คันมันอ่อนเอาเลยติ สั้นบักแตงเพิ่นก็ตะหักตะหัก เพิ่นอยู่อันรถใสก็มี นี่ตัวนี้สุกแล้ว นี่ตัวนี้สุกแล้ว
ต้องมันเขียมจังหวานดี
จะว่าสุกไป
เออ
แต่ว่ามันหันนั่นแต่ว่ามันกินได้อยู่ดอกเนาะ ตัวนี้มันบ่เน่าเด้เนาะ สุกแล้วเด้เนาะแม่นบ่
เออ แต่ว่ามันก็แข็งๆมันว่ามื้ออื่นพอดีว่ะ
มื้ออื่นพอดีติ เดี๋ยวข้อยเรียกหน่วยอยู่ จะเบิ่งให้ต้องให้ อ่ะแม่จงเจ้าเบิ่งให้ข่อยแหน่ มันได้ไป
มันสิกินแล้วนี่
เออสิกินเดี๋ยวนี้
โอ้มันบ่ทันนั่นได้แล้วเนาะ
บ่ทันได้แล้วติเอาเรียกให้แหน่ซั่น
ข้างในมันก็แล้วอยู่แต่ว่ามันบ่ปานใด กินได้อยู่แต่ว่ามึงอย่าสิตีว่ามันบ่หวาน
แน่อยากได้หวานๆตัวใดหวานซะนะ
เอามันแตกมึงมันหวานบ่
บักแตงอันนั้นมาปลูกว่ะ บักแตงอันคือบักแตงโมเนี่ย
นี่บ่
หวานมันมีอยู่เด้
ติเจ้าเอาหน่วยนี่ล่ะบ่
นี่
ใส่หน่วยใดแม่จง
หน่วยบักแตงโม
ฮะ
บักแตงโมหน่วยกลมๆเนี่ย
จังซั่นล่ะ
เออ
ตัวนี้ต้องกินมื้ออื่น เอาอยากกินมื้อนี้เนาะ
เอานี่ละนี่
ฮะ
ว่านี่ล่ะมันแล้วแล้วนี่
เอาบ่สันเอาหน่วยนี้ก็เออสั่งสันแม่จง ประมาณ2 โลติ โอ้2 โลกว่าพุ่นตัวนี้
2 โล 3
2 โล 3เออ ได้ละเงิน
ใช้ถุงอ่ะ
เอานี่เดียว
หอมหอมหอมก็สิหน่วยเดียวนี่ตัวมันสุกหน่วยเดียวจะกินเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นจังมาเอา
อันนี้2 โล 3มันค่อย
กูว่าสิบ่มไว้ดอกหมู่บ้านนี่ก็ได้คนก็มาเอาเบิดมันก็เลยบ่ได้บ่ม
เอาเงินแม่จง
ไม่บาท
โลละ10 บาท โลละ10 บาทกัน2 โล 3
คือบ่ให้ก็บ่ว่า
เอาให้แล้วโลดแล้วเป็นตะปลูกยาก
ปลูกง่ายขึ้นแล้ว
ไป ได้บักแตงแล้วจ้า นี่สิไปเฮ็ดกิน
เอาไปต้ม เอาไป
มันหวานก็ใส่น้ำตาลหลายๆ
ใส่น้ำตาลหลายก็บ่เข้ากันเด้ยายจง
แม่นอยู่
บ่หวาน